สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเล่ เอ็ม อี สอง Channel ครับ อ่าวันนี้เราก็มาอยู่กันที่กรุงเทพมหานครนะครับ สยามสแควร์ครับ สยาม เราผมจะมาทำอะไร เราติดตามชมกันครับ ที่ดูบรรยากาศครับ สยามยามค่ำคืนครับ นี่ก็คือสยามยามค่ำคืนครับ วันนี้เรามาเป็นเด็กสยามครับ <laughs> สมัยก่อนเมื่อก่อนผมก็เรียนที่กรุงเทพครับ มาสยามบ้าง ก็บ่อยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วดูบรรยากาศ ไม่ได้มานานบรรยากาศก็ เออ จำไม่ได้เลยครับ ครับคือวันนี้ผมจะพาไปเดินที่ มาบุญครองครับ จะไปมาบุญครอง คือ แฟนคลับหลายคนบอกว่าเสียงเบา เสียงเบาผมก็เลยจะไปดูไมค์ ไมโครโฟนสำหรับโฟนมือถือ สำหรับถ่ายวิดีโอครับ จะได้เสียง ก็จะได้เสียง ดังขึ้นครับ ก็ต้อง ต้องเดินผ่านสยามไปก่อนครับ เพื่อไปที่ มาบุญครองครับ จะไป จะไปตามหาไมค์ ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าครับ แต่ เห็นว่ามีขาย มือถือเยอะไงก็น่าจะมีไมค์ สำหรับ ถ่าย ครับ ก็จะ คนเดินก็ยังเหมือนเดิมครับ สยามไม่ได้มานานก็ มีนักศึกษา นักศึกษาก็เยอะเหมือนเดิม ต่างชาติก็มีครับ ก็เลย เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี นี่ก็ซอยโห หลายซอยมากเดินจน เมื่อยครับ เดี๋ยว นี่ก็คือนี่ก็ ฮาร์ดล็อก โอเคครับเดี๋ยวถ้าถึงมาบนคลองแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ชมอีกครับ ครับตอนตอนนี้เราก็อยู่ที่มาบุญครองครับ เมื่อกี้เข้าไปซื้อไมค์มาแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เก็บไม่ได้ถ่ายรูป ร้านเขากลัวเขาจะนั่นครับ ครับไมค์ได้มาแล้วครับ ไมค์โบย่า เขาบอกว่าตัวนี้ก็โอเคใช้ได้ดี ก็ลองซื้อมาดูครับ เดี๋ยวจะลองแกะเทสให้ดู แล้วก็ถ่ายให้ดูอีกทีครับ คราวนี้เสียงน่าจะดีขึ้นครับ นี่เราก็อยู่ที่รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า มาบุญครองครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะชมกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สี่แยกสยามสแควร์ครับ ที่เขากำลังทำใหม่ ตอนนี้ผม ถ่ายด้วยไมค์ ใหม่ครับ คือเขาทำใหม่คือมี ทำ เรียกว่าอะไรสะพานครอบสี่แยกเลยครับสามารถ ก็สามารถเดินได้ข้างบนสี่แยกครับ สะพานกลมๆครับ ให้ให้ให้ดูวิวรอบครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสยามครับ ฝั่งนี้ก็เป็น หอศิลป์ครับ หอศิลป์ ฝั่งนู้นก็เป็น มามาบุญครองเซ็นเตอร์ครับ เป็นมาบุญครอง ฝั่งนู้นก็เป็นสยามสแควร์ เดี๋ยวโอกาสลองไมค์ ไมค์มือถือใหม่ น่าจะชัดขึ้นครับ ครับ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าสยาม ครับ โอเคครับ นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะก็ ก็มีผู้คนยังเดินกันอยู่เลยสัก จะสองทุ่มแล้วครับ ทุ่มครึ่ง ครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง โอเล่ เอ็ม อี สอง Channel ด้วยนะครับ ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ